ทำงานนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย Magenta 26 ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงเราต้องการไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวนะ ผู้ชายก็ทานได้ เออเพศที่
กระเทยทานได้ไหม
ก็ทานได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าผิวจะได้สวยๆนะคะ
เขาบอกเป็นตัวแทนผู้ชายได้ยิน
ชิมกันหรือยังคะ
ยังเลยค่
ยังเลย
นี่ไง
ะ
ยังใช่ไหมคะ
อ่ะ
วันนี้ต้องชิมค่ะต้องลองเลยนะคะกับ
ลองลองลอง
Magenta 26 นี่เลย มาเป็นแผงแบบนี้ แล้วก็เอาไปหนึ่งซองนะคะ
แจกค่ะแจกทุกคนในห้องค่ะ
แจกเลยค่ะ ใครอยากสวยผิวสวย
อ่ะผู้หญิงกระเท
อันนี้ฉีกฉีก
ฉีกเลย
ย
แล้วก็คือ
ค่ะ
ผู้ชาย
คุณคะขึ้นมาจากก้นดิฉันก่อนค่ะ
ค่ะอ๋อขอบคุณค่ะฉีกอย่างนี้
เอาเลยค่ะ
ฉีกแล้วก็กรอกได้
ใช่ไหมอันนี้ยัง
ฉีกเลยกรอกเลย
เลยใช่ไหม
ไงคะ
ค่ะ แต่ว่าแนะนำว่ากรอกทีละนิดก่อน เพราะว่ามันจะแห้งนิดหนึ่ง
อ๋อ
มันอาจจะรู้สึกว่าวิติดคอนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้อง
ค่อยๆกรอก
เบาๆ ค่อยๆ เราจะได้ลิ้มรสรสชาติที่อร่อย
สูดดมก่อนสูดดมนิดนึงก่อนหญิง
อร่อย
เปรี้ยวๆหวานๆ
หอม
อ่า ค่อยๆ นะคะ เป็นแบบว่าสาวน่ารักน่ารัก
อืม
อร่อย
อืม
อร่อยมากเลยอ่ะ
กินทั้งวัน
เหมือนเยลลี่
กินทั้งวัน
รสอะไรรสอะไรรู้สึกเหมือนอะไร
รสชาติเหมือนเยลลี่
เบอร์รี่มากเลยค่ะ
โอ้
เบอร์รี่
ผสมโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
อ่
อ่า
เบอร์รี่โยเกิร์ต
า
ใช่ รสชาติอร่อยมาก คือต้องบอกว่าใครที่รู้สึกว่า
อร่อยอร่อย
อุ้ยวันนี้ขาดน้ำตาล
กินทั้งวัน
อยากกินขนมแต่ไม่อยากอ้วน
อร่อยไหม
นี่เลยค่ะ Magenta 26 นะคะ อร่อยด้วย แล้วก็ผิวสวยด้วย
กินทั้งวัน
ถ้าเกิดคุณผู้หญิง
กลิ่นเหมือน กลิ่นแบบโยเกิร์ตเลยอ่ะ
ใช่
หอม
แล้วมันจะเปรี้ยวๆหวานๆเนาะกำลังดี
ใช่
กินได้วันละกี่ซองอะไรเงี้ยอร่อยขนาดเนี้ย
กินไปเลยค่ะเช้าซองเย็นซองนะคะ
เออ ได้หมด
จุ๊บแล้วนะฮะ
คือจริงๆแล้ว
อุ้ย
อ๋อขโมยเหรอ
ถ้าคนที่ไม่กลัวเปลือง
ขโมยครับ
ขโมยเหรอ
ขโมยไป
ขโมยเลยเหรอ
นี่อย่าหา
คน
อย่าหาว่าอย่างนี้นะคือ
เนี่ย
เสียดายที่อยู่ข้างในอ่ะ
เลีย
เสียดายที่อยู่ข้างในอ่ะคือมันอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย แรงมาก
อร่อยจริง
จริง ๆ คุณผู้ชม
ใครไม่กลัวเปลืองนะ กินไปเลยวันละหลายซองได้ไม่ผิด
จริง ต้องยอมๆ
ไม่ผิด
มันอร่อยมากเลยอ่ะ
เอานี้ด้วยไหมเอานี้ด้วยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ
มันอร่อยจริง เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ใครที่อยากสวย ใครที่อยากกินอะไรที่อร่อยอร่อย Magenta 26 นะ
กินอีกเลย
สำหรับผู้หญิงนะใครปวดท้องประจำเดือนช่วยค่ะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของของผู้หญิงอะนะ ที่แบบอาจจะมีเชื้อราอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ช่วยด้วย
น้ำอะ
มีส่วนผสมของโปรไบโอติกนะคะ ที่เป็นโปรไบโอติกเนี่ยต้องบอกว่าปรับสมดุลของผู้หญิงได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ ที่คุณบอกวันเนี้ยลำ
เอ่อ
ลำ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 ไส้ลำไส้ไง
อ่าลำไส้ลำไส้ลำไส้โปรไบโอติก
โปรไบโอติก ใช่
รักษาสมดุลในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าจุลินทรีย์
ถูก ใช่ เห็นไหมรู้จริงค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนผสม 26 ชนิด
หน้าตากล่องอย่างนี้นะคะ
อย่างนี้ไม่แพงเลยนะคะ ต้องลองซื้อลองกินกันดูใครอยากเป็นตัวแทนนะคะ สามารถ add ไลน์ได้นะคะที่ @tc 26ค่ะ รับรองรวยล้นฟ้าแน่นอน